ประดุจดังกับพระอาทิตย์ลิบลูกของงามประดุจดังกับพระจันทร์สารเมืองตะวันเห็นหน้าโตโกทนอยู่ไม่ได้สาวแก่แม่ไม้ในโลกมนุษย์แย่งกันอยู่และลงรักช่วงชิงกันอยู่บ่อยวินวายกูจะลำลึกตึกตึงต้นไม้ค่อยมางวยงงหลงเสน่ห์แก่ตนลูกกูจงตาม
เสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งข้าง ดูจากหน้าตาก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อข้างข้างที่สองแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์มาบอกทีหลังแล้วกันนะครับ เมื่อวานผมรู้ว่าอาจารย์มาผมไม่เข้าฟิตเนสเลย เพราะรู้ว่ามันตื่น มันทั้งเอ็นทั้งกระดูกเลย โอเค โล่งเลยครับเพื่อนๆ โอ้ย เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เป็นยี่สิบนาทีที่ทดสอบจิตใจมากเลยครับผม <laughs> สวยไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นชื่อยันว่าอะไรนะครับอาจารย์
ยันมือเศรษฐี
ยันมือเศรษฐีนะครับ ทั้งสองข้างจะมีอักขระกำกับด้วยนะ สวยเลยนะครับ
แล้วก็พวกเรียกลาภเสริมลาภอย่างนี้
อ๋อครับ อันนี้คือเกี่ยวกับด้าน โชคลาภ
อ่าใช่ใช่
โชคลาภเสริมลาภ เหมือนทำมาค้าขายอย่างนี้นะครับอาจารย์
ใช่ใช่
อืม อาจารย์มีหลายแบบนะครับ เหมือนที่ทุกคนเห็นเนี่ย หมู่เวทก็ของอาจารย์เหมือนกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะทิ้งสถานที่กับกับเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์เสือไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะมานะครับ อาจารย์เมตตาลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
อืม
มาสุพรรณอยู่ตรงตลาดท่าช้างนะครับ
นะ
อ่า นี่นะครับดูก่อนสองข้าง ตุ๊บ เดี๋ยวอาจารย์แล้วอันนี้ถามเพื่อเป็นความรู้กับน้องๆเหมือนสมมติคนที่อยากจะมาสักอันเนี้ยกฎข้อห้ามมีอะไรบ้างครับ
ข้อห้ามก็ ห้ามปรามาสพระพุทธศาสนาด้วยกายวาจาใจนะห้ามปรามาสคุณครูบาอาจารย์ด้วยกายวาจาใจทั้งของเราแล้วก็ของคนอื่น
อ๋อครับ ครับ
ห้ามปรามาสพ่อแม่ด้วยกายวาจาใจ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ห้ามผิดลูกผิดเมียใครเขาห้ามกินเนื้องัวเนื้อควาย
อ๋อครับ
นะแค่นี้เองแค่นี้เอง
อาจารย์อันนี้ผมผมผมถามเกี่ยวกับส่วนตัวของผมเองนะครับแล้วเขาบอกว่าห้ามผิดลูกผิดเมีย แล้วถ้าในกรณีสมมุติว่าเราไปเที่ยวอ่าเนี่ยเหมือนสถานที่บันเทิงอะไรเหมือนเหมือนส่วนตัวผมเองผมเล่นหนังเล่นละครเนี่ยอาจารย์แล้ว บังเอิญว่าเราไปเที่ยวผู้หญิงคนนั้นแต่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเขามีคู่หรือเขาไม่มีคู่ แล้วบังเอิญมันมันเกิดเนี่ยเกิดการคบหาพูดคุยจนเลยเถิดไปลักษณะอย่างนั้นอาจารย์ในกรณีที่ผู้หญิงเขาไม่ได้บอกเรา
อืม อืม
เราไม่รู้แต่ผู้หญิงเขาเขาไม่ได้บอกเราด้วยอย่างเนี้ยเหมือนผู้หญิงเขาเล่นด้วยอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยอาจารย์ มันจะเป็นผิดร้ายแรงต่อครูบาอาจารย์ไหมอย่างนี้หรือเนี่ย
อืม ถ้าเราไม่รู้ไม่ผิดครับผมถ้าเราไม่รู้ไม่ผิดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้บอกเราแต่ทางที่ดีเราก็ต้องควรถามไถ่ให้มันกิจจลักษณะนะ
อ๋อครับ ใช่ครับ
เออแต่ถ้า
ควรถามไทยนะครับ แล้วทุกคนคิดว่าทุกคนจะถามกันไหมครับเนี่ย
แต่ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่ถ้าเรามารู้ทีหลังแล้วเราก็ควรที่ว่าจะอยู่ห่างๆเขาไว้ว่าเออเขามีคู่มีสามีมีผัวแล้วนะ
อ๋อครับ ครับ
เออ
อันนี้ก็เอาเป็นว่าทุกคนก็คิดตามหลักสายกลางนะครับ ที่เขาไม่อยากให้ยุ่งกับลูกเมียผู้อื่น เพราะว่าหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกันปัญหาที่จะตามมานะครับ อันนั้นนะแต่ถ้าไม่รู้ก็ตามที่ทุกคน ได้ยินได้ฟังกันเลยครับผม แล้วเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นทางด้านการเอ่อเมตตา มหาเสน่ห์เออโชคโชคลาภ
ที่จริงมันมันมันก็เมตตาเข้าไปอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มันที่จริงนะหลักๆนะมันก็
อ๋อครับ
เกี่ยวกับพวกเสริมลาภนะการงานการค้าการขายแต่มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนคนคนนั้นเนี่ยทำกิจการอะไรไม่ใช่ว่าเราสักไปแล้วเรานิ่งนอนอยู่เฉยๆมัวแต่โชคได้ลาภมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องทำงานควบคู่กันไปด้วย
อ๋อครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ
อันนี้มันเป็นเพียงแค่ว่าเสริมสร้างกำลังใจให้เรามีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นมาในการทำงานทำการ
อ๋อครับ ครับ อืม
อืม
ทั้งหมดก็จะจะมีทั้งหมดที่ผมรู้มาคือจะมีสายสายเหนียวก็คือเป็นเป็นเกี่ยวกับตะบะก็คือเหมือนเสือคู่ใช่ไหมอาจารย์
อ่า
เหมือนเสือ
มันมันแล้วแต่อย่างสักคำว่าสักยันต์เนี่ยมันเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีรูป
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่มีรูปนะ
อ๋อ
คือที่ที่มันเป็นรูปเสือรูปหนุมานเนี่ยเขาจะเรียกว่าสักรูปสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเรียกว่าสักยันต์ครับมันจะเป็นยันต์
ครับ
ยันพุทธคุณยันมงกุฎพระพุทธเจ้ายันตะกร้อยันมหาระงับยันอะไรประมาณนี้นะเมื่อก่อนมันไม่มีรูปเสือรูปหนุมานรูปอะไร
อ๋อครับ อ๋อที่เขาเขาบอกว่าเหมือนยุคสมัยก่อนจะเป็นแค่อักขระยันต์ที่เขาสักจากการสักกันอะไรประมาณนี้กันอ๋อแล้วก็มายุคหลังก็คือมาเปลี่ยนเป็นหนุมานเป็นอะไรใส่เป็นหัวใจ
อ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น อ่าใช่มามันเพิ่มกับความยุคสมัยใหม่เข้าไปด้วย อืมก็เลยมาปรับให้สวยงามอย่างเช่นเสือมันก็จะมีอำนาจ
อ๋อครับ
เมื่อก่อนสักเสือก็จะสักให้หัวใจเข้าไปนะแต่เดี๋ยวนี้พอมาสมัยใหม่ก็จะสัก
อืม ครับ
จะเป็นรูปเสือเพิ่มความสวยงามเข้าไปเพิ่มตบะอำนาจความยำเกรงผู้คนเห็นก็เกิดความเกรงกลัวนะนอบน้อมกับเรา
อืม อ๋อครับ อืม ครับ อ๋อครับ
เป็นทางแคล้วคลาดมหาอำนาจมหาอุดประมาณนั้น
อืม อันนี้อาจารย์เอ่อไปสักอยู่ที่ประเทศจีนด้วยนะครับเนี่ย
อืม
เนี่ยนะก็มีรับทำพิธีมีเสริมหน้าหน้าทอง
ราตาสาวิตุลปิโสจิอิติตวิมหาราโช พุทธัสสะมานีมนาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา
ครับก็เป็นว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปลูกผู้ชายเราก็ต้องมีเอาไว้บ้างนะครับของติดตัวนะครับ ก็เอาเป็นว่าชอบสายไหน ใครจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็งดดราม่ากันนะครับผมเทปนี้คลิปนี้อ่าขอทำเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับ ผมชอบแบบนี้อยากจะมาบอกกล่าวเพื่อนๆที่ดูคลิปกันให้ทราบได้รู้ว่าประเพณีสิ่งเหล่านี้มีมานมนานมากครับ ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับผม ยังไงเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็ให้อาอาจารย์ให้ ฝาก ให้พรเผื่อใครอยากจะมีลายยันหรือมาโทรมาปรึกษากับอาจารย์ได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปทางเพจด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการนั้นมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจบารมีคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อกวยชุตินทโร อำนาจบารมีบรมครูบุรุษีทั้งร้อยแปดทุกพระองค์ อำนาจบารมีคุณพ่อเมาเย้มทัพขอครูบาอาจารย์และเทพเทวาพิยดาเจ้า นะจงอำนวยอวยชัยนะให้ประสบผลความสำเร็จในหน้าที่ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองนะร่ำรวยยิ่งขึ้นไป หากคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแห่งคุณงามความดีอยู่ในศีลห้าแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นประสบผลความสำเร็จในหน้าที่ชีวิตการงานหากเดินทางไปแห่งหนตำบลใดขึ้นเหนือล่องใต้ขอให้มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยมูมารพยันอันตรายใดๆอย่าได้มาก้ำกายอุปสรรคใดๆขออย่าได้มีมารมาผจญขอให้ผ่านไปโดยง่าย ขออำนาจแห่งความสวัสดีสวัสดิมงคลชัยอายุวันนะสุขภระทั้งหลายนะจงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนณกาลบัดนี้เทินสาธุ
สาธุครับ ก่อนจบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องคิมสายบันเทิงด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปมูที่ไหนรอชมนะครับสวัสดีครับ